อ่า นี่ครับเต็มๆเลยครับเต็มๆเลยอ่าเครื่องกิโล อ่า ตั้งกระลังก่อน นี่กับผมครับยอดกยอดกระติ้นนะอามามครับตำจั่วกับกับกับยอดกระติ้น กำตัวโตเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะด้วยเม็ดเม็ดกระติ้นเล็กน้อยครับนะ เม็ดกระติ้นบานๆมันจะมีความมันๆด้วยเหรอ ครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม จากที่มีจงผมมาจงคนหนุ่ยชาแนลครับผม ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ มาครับวันเย็น อ่า เมนูวันเย็นครับเป็นเมนูที่ผม ชอบมากับนี้ครับ ผมชอบกินไว้เลยครับเมนูนี้ ครับมานี่ครับจะอมครับ ผักบานๆพี่ มีวันนี้มียอดจะอม มียอดกระติ้น แล้วก็มีมะเขือที่ผมปลูกเองเป็นมะเขือไก่เตา ครับแล้วก็ มันตะบันเอาคือผักกาดหลายผักกาดจุ้นครับถ้าภาษากลางคือผักผักอ้อมเป มาครับมา เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆมันๆครับยอดยอดกระติ้น นี่ครับ มาครับมาเดี๋ยวเรามาตำงดกันแล้วมาตำมันกับเมี่ยงกับ เอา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 เนื้อนุ่มจีนมาปั้น กำเต้าๆเลยครับ อืม นี่ครับผมเจมๆเลยครับ กำตัวตัว นี่ครับแม่กระเทียมแม่กระเทียมงามๆเลยครับ กินตั้งกินตั้งที่ครับต้องกินให้มันร่อยครับ นี่ครับคำเต้าๆเลย อืม กับเดี๋ยวจ่ายมืออ่า ก้อนยาจ่ายมือมือมั่งนะครับ อันนี้ตำซั่วปลาร้ากับเป็ดเปรี้ยวได้แดงครับมีตำเลยอ่า เป็ดเปรี้ยวหวาน นัวเลยครับพอดีเลย ถึงว่าอันนี้ผมตำเองเป้ครับกับข้าวตุกอย่างผมตำเองเป้ตกคลิปเลยครับผมไม่ค่อยได้เจอ มากับมา เอากันแล้ว กับผมมันได้รับส้มตำมัน ปลาร้ากับผม ไอ้ผมกินกินทุกวันนี่ผมก็ไม่เคยเบื่อเลยครับผมจะกินได้อยู่ตลอดเลยครับ ไม่ว่าเป็นกินน้ำยาปลา หรือว่าตำปลาร้าตำเส้นต่างๆครับ ตำซั่วตำ อ่าตำปูปลาร้าผมกินได้ทุกวันเลยครับ มาครับมา คำตาเต้าเลย นี่ครับ ตาเต้าเลย ตำปลาร้านะครับถ้าถ้าว่าถ้าได้ใจ เป็นกระติ้นกันมันจะรสจัดด้วยกับมันจะออกมันมัน ปลาจนกิน มันมันกรึบกรึบ ปลาร้ากิน กับผมร่วมทำเป็ดเป็ดกับบรรยากาศวันเย็นๆวันนี้ครับ อ่าได้แรงเป็ดอูจีเลย ต้มตำตำเป็ดตำตำพวกมันเกิดมันไม่ร่อย ผมจะเป็ดเป็ด กับอันนี้ด้วยจ้าผม ส้มตำเผ็ดๆกับรสชาติปลาร้านัวๆครับ ลงตัวเลยเผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวกับผักสดๆผักบานๆกับผักปลอดสารพิษ กับผมอย่าลืมอย่าลืมนะครับ ก็มาดับชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามมาจากผมเลยครับ และมีกำลังใจทำคลิปต่อไปออกมาเลยครับ ตอนนี้รู้ว่าเป็ดนัดเลย เป็ดแต่มันมันได้เรื่องเลยวะ <coughs> กล้องปิกกัวเอง ปิกโปกเอง มาหน้าโปกเองปักโปกเองไปครับไม่ก็ได้เจอจากตลาด ครับตำปลาร้ามันต้องเป็ดนำ เป็ดนำเปรี้ยวน้อยๆก็หวานนิดๆเป๊ะเลย อ่า กับผมรับรับรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอไหมผมก็เอามาลงเรื่อยๆครับ ขอบคุณทุกคนครับ ทุกผู้ติดตาม ที่ทำให้ผมได้มีคลิปออกมาเรื่อยๆครับผมขอบคุณทุกคนทุกคนที่คอมเมนต์ครับ ขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอใหม่ๆผมเอาลงมาลงเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยครับ